สวัสดีค่ะ พบกับ ออแอ๊ว อีกแล้วนะคะ เจอ ออแอ๊ว เมื่อไหร่ทำไมคะก็จะพามาชมรถแต่งสวยๆดุๆทุกคันเลยสำหรับคันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยกับ Ford Ranger รุ่น XLT นะคะสำหรับคันนี้ฟรีชุดแต่ง F-150 ให้นะคะ มีส่วนลดให้ด้วยนะจะบอกให้ มาดูกันเลยค่ะว่าแต่งอะไรบ้าง ชิ้นแรกเลยก็คือสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ซึ่งสกู๊ปฝากระโปรงชิ้นนี้เป็นสกู๊ปแบบเรียบนะคะ ข้อดีของเขาคือไม่บังทัศนวิสัยในการมอง เพราะว่าตัวของสกู๊ปเนี่ยจะนูนขึ้นจากฝากระโปรงอยู่ที่ 2 นิ้วเท่านั้นเองค่ะ และทำเป็น 2 สี two-tone นะคะ สีดำเงาตัดกับสีดำด้านนั่นเองค่ะ ส่วนการติดตั้งไม่ได้เจาะฝากระโปรงแต่อย่างใดนะคะ เราติดกาว 3M พร้อมกับยิงซิลิโคนทับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้านั่นเองค่ะ ชิ้นต่อมาที่ให้รู้ว่ารถคันนี้คือกระบะฟอร์ดก็คือโลโก้กระจังหน้าของเขานั่นเองค่ะ ดีไซน์มารูปแบบ Raptor นั่นเองค่ะ ชิ้นงานจะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อกับไฟหรี่ เวลาที่เราเปิดไฟหรี่ ไฟตัวนี้ก็จะเปิดด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนโลโก้ FORD ลูกค้าสามารถเลือกเฉดสีได้ ซึ่งคันนี้ลงตัวมากๆ สีดำตัดกับสีแดง ซึ่งเข้ากับสีดำมากๆเลย รถที่เป็นสีดำเงาเนาะ มาดูกันที่ กันชน F-150 สังเกตสัญลักษณ์ของเขาจะเป็นรูปตัว C แบบนี้ไฟด้านข้างนะคะ แสงสีขาว ชิ้นงานด้านบนนะคะ จะทำสีเดียวกับตัวรถก็คือสีดำเงานั่นเองค่ะ ส่วนกันชนด้านล่างตัดด้วยสีดำด้านเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างกันแข้งตัดไปด้วยสีบรอนซ์เงินค่ะ ข้อดีของกันชนชิ้นนี้นะคะ น้ำหนักเบาทำให้ตัวด้านหน้าไม่โยลงนั่นเองค่ะ อีกชิ้นหนึ่งสำหรับกันชนหน้า F-150 ต้องใส่คิ้วล้อของเขาเลยก็คือเป็นคิ้วล้อแบบเรียบแบบนี้นะคะ ซึ่งคิ้วล้อด้านหน้าจะเป็นชิ้นยาวมาเลยนะคะ การยึดติด กิ๊บล็อกนะคะ ด้านล่างเลย แล้วก็มีกาว 3M แล้วก็ยิงซิลิโคนทับอีกตัวนี้แน่นหนาสามารถอยู่ได้ทนอยู่ได้นานมากๆเลยค่ะ สำหรับแม็กยางนะคะ คันนี้จัดให้เลยกับแม็กขอบ 16 สีดำเงาตัดกับสีแดงนะคะ ลักษณะจะคล้ายเล็บเหยี่ยวนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ เป็นยาง Hankook All Terrain ก็คือเป็นยางที่สามารถวิ่งได้ทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดเลย เวลาวิ่งทางเรียบเสียงไม่ดัง แล้วก็เวลาที่วิ่งทางออฟโรดก็ตะกุยได้ดีเหมือนกันค่ะ ซีรีส์ของเขาก็คือ 265 265 คือไซส์นี้นะคะ ที่สัมผัสกับพื้นอยู่ที่ 265 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ทับ 70 ก็คือระยะขอบแม็กถึงขอบพื้นตัวนี้ 70 มิลลิเมตรเท่ากันค่ะ R16 ก็คือขอบแม็กของเขานั่นเองค่ะ ไซส์นี้ยางใหญ่สไตล์ออฟโรดเหมาะมาก ๆ เลยกับชุดกันชนหน้า F-150 ค่ะ ชิ้นต่อมาก็คือในส่วนของราวหลังคาเราติดให้เป็นสีดำด้านนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถเนาะอันนี้ติดหลอกสามารถใช้งานได้รับน้ำหนักได้นิดหน่อยเนาะเพราะว่าตัวนี้ถ้ามีการเจาะตัวหลังคาน้ำอาจจะซึมในห้องโดยสารได้นั่นเองค่ะ พร้อมกับกันสาดนะคะ เอาไว้กันฝนเนาะ เบ้ารองมือเปิดที่เป็นสีดำเงาค่ะ เอาไว้กันรอยเล็บนะคะ ด้านหลังพร้อมใช้งานมาก ๆ เลยกับ roll bar ของ Outlander ข้อสังเกตของ Outlander นะคะ ชิ้นงานของเขาจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยพรีเมียมมาก ๆ ชิ้นงานจะผลิตจากเหล็ก หนาประมาณ 3 มิลทำจากสี powder coat สี powder coat คือสิ่งที่ป้องกันสนิมเวลาที่ลูกค้าบรรทุกสัมภาระนะคะ ของเหล็กกระทบกระทั่งตัวนี้ไม่เป็นรอยแน่นอน ยกเว้นข้าวเนื้อนะคะ อาจจะเป็นสนิมง่ายนั่นเองค่ะสำหรับการดีไซน์ของเขาตัวนี้ที่ยื่นขึ้นมา เอาไว้รองรับสำหรับลูกค้าที่จะติดถาดเหล็กนะคะ แปลงเข้าไปได้เลย ไม่ต้องเจาะในส่วนของ roll bar เลยนะคะ หรือผูกรัดมัดของได้หมดเลยค่ะ ส่วนด้านหลังก็ติดครอบไฟท้ายให้ด้วยสีดำเงานะคะ ตัวนี้งานเกรดพรีเมียมดูรถแบบหรูหราอลังการดุดันนะคะ และด้านหลังก็จะเป็นเบ้ารองมือเปิดแบบดาบนั่นเองค่ะ ตัวนี้โฉบเฉี่ยวนะคะทำให้ฝาท้ายดูโฉบเฉี่ยว หลายท่านอาจจะเคยได้สัมผัสมาแล้วว่า Ford Ranger รุ่น Wildtrak มีฝาท้ายผ่อนแรง คันนี้ OL เนรมิตให้รุ่น XLT เป็นฝาท้ายผ่อนแรงจ้า นี่เลย น้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ ก็คือใส่เป็นอุปกรณ์เสริมเข้าไปนะคะสังเกตเหล็กด้านในเลย ช่วยผ่อนแรงกับเวลาเปิดฝาท้ายนั่นเองค่ะ ผู้หญิงอย่างเราเราขับกระบะได้อย่างสบายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งแรงผู้ชายกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้ Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ แต่ง F150 เบาๆ สบายกระเป๋า แต่สวยงามดุดันอลังการมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจการแต่งสไตล์นี้สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่น OL ได้นะคะที่ 064-6955362 OL อยู่ที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ขอกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งให้ OL ด้วยนะคะ เพื่อติดตามในช่องของ YouTube ของ OL เองค่ะ OL ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ